เฮ้ยเดี๋ยว ไอ้ต้นนี้อีกแล้วนี่ ไอ้ dog base stem อ่ะเอ้ยเจอแล้วนะครับใน part นี้เอาละก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับก็ซึ่งตอนนี้ผมก็กำลังออกเดินทางนะครับกับไอ้เจ้านี่ สุนัขจิ้งจอกตัวโปรดครับ <laughs> เพื่อคู่ใจในการออกสำรวจนะครับในครั้งนี้ โอเคผมก็จะไปตามหาไอ้ต้น cattail นะครับไอ้ต้นหางแมวแล้วก็ไอ้ต้น chicory อะไรเนี่ยครับที่มันใช้ทำกระเป๋านะครับไอ้หางแมวนี้ใช้ทำ อะไร ทำเสื้อนะครับ ซึ่งตอนนี้อาหารผมเตรียมมาเยอะอยู่นะครับ เอาตามจริงผมไม่น่าเอาหม้อกับไอ้แคมป์ไฟมาหรอกนะครับทำอาหารมาเยอะก็พอละ โอเคเดี๋ยวซดอาหารไปก่อนคือผมจะเก็บไอ้ตัวนี้ไปด้วยนะครับแล้วคือมันมีที่หนึ่งที่ ผมยังไม่ได้ฟาร์มอยู่แถวนี้ด้วยครับเดี๋ยวผมจำพื้นที่ตรงนี้ไว้ก่อนเพราะไอ้ต้นนี้มันจะเกิดด้วยนะเดี๋ยวผมเก็บไปด้วยเพราะมันได้ใช้นะครับเรามาหาของไม่กี่อย่างหรอกนะครับ อะไรที่ไม่จำเป็นเราก็ไม่ต้องไปครับ <laughs> เอาอันไหนที่จำเป็นไอ้ตัวนี้เอาปูซะละ อะไรเฮ้ยเดี๋ยว น้องหมาเราหิวข้าวยัง หิวแล้วกินไปโอเค แบกเนื้อมาให้น้องหมาด้วยนะครับ โอเคครับทั้งหมด8ต้น8นั่นเหรอที่บ้านมีอีกไม่รู้ว่าไอ้ต้นนั้น ไอ้ตรงนั้นมันใช้กี่อันน่าประมาณ12เอ้ยเดี๋ยวกินแล้วนอนได้เหรอ มาตามมาด้วยโอเค follow me <laughs> โอ้เกือบทิ้งน้องหมาไปที่นี่เลยครับเกือบไปตามหาแล้วเนี่ย ไม่รู้ว่าผมจะกลับมาฟาร์มตรงนั้นไหมครับแต่เอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับรู้สึกว่าของตอนนี้ผมจะเต็มมาก อันนี้ก็จะเป็นเห็ดใหม่ด้วยครับในตัวนี้เป็นพื้นที่ แถบใหม่นะครับที่ยังไม่เคยมาฟาร์มอาจจะมี อะไรเพิ่มเติมก็ได้นะฮะ แล้วก็เต็นท์นะครับรู้สึกว่าไอ้เต็นท์อ่ะมันจะใช้ได้แค่3ครั้งนะเขาบอกว่าย้ายได้3ครั้ง ไม่รู้เหมือนกันว่าย้ายปุ๊บมันจะหายไปไหมครั้งที่3นะครับ เดี๋ยวต้องลองดูนะครับไม่รู้ว่าผมจะอยู่นี่ ไม่รู้ว่าผมจะอยู่ใน ป่านี้ได้กี่วันนะครับ หลังจากที่ออกมาจากบ้านตัวเองนะครับ คือพื้นที่ตรงนี้คือผมยังไม่ได้ไปฟาร์มนะคือตอนนี้จะเก็บอะไรไม่ได้เลยนะครับ ก็ของพวกนี้ยังไม่ได้ใช้หรอกนะครับเดี๋ยวปล่อยนี้ก่อนเดี๋ยวไปตามหาของที่เราต้องใช้ก่อนดีกว่านะครับ ไม่รู้ว่ามันจะอยู่แถวไหนนะไอ้ต้น cattail นะครับ ผมจะมาสำรวจฝั่งนี้ไปก่อนแล้วกัน เดินหาทั่วๆไปครับ เห็ดนี้ เอาไปทำอาหารได้ครับเห็ดประจำผมเลย เห็ดตรงไอ้ต้นไม้อะนะครับตรงโคนไม้ แต่นี้คงไม่เจอพี่หมีหรอกมั้งนะครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับตอนนี้ คือผมต้องการหาบุปผินอีกหนึ่งอันนะครับคืออันสุดท้าย ไม่รู้ว่ามันใช้ปลดล็อกอะไรนะครับอันสุดท้าย ก็อยากรู้เหมือนกันว่าไอ้ของชิ้นสุดท้ายในบูปินคือมันทำอะไรได้ เฮ้ยทำไมต้นไม้แถบนี้เปลี่ยนนะครับ เฮ้ยเปลี่ยนจริงนะ นี่ครับ ไม่รู้ตัดได้ปะ ตัดแล้วมันจะ drop อะไรฮะ อ่ะฮะ ทำโชว์เฉยๆเหรอ แต่ได้แค่ต้นสนเหรอ เจ็ดดู นี่ไม่ต้องเก็บครับ มาตามมา คือไม่รู้ว่าจะมีอาหารในน้องเขาอีกไหมถ้าไม่มีคือผมต้องกลับอ่ะ ผมเอามาชิ้นเดียวนะครับไอตัวอาหารปลา เนื้อปลานะไม่ได้ตกมาด้วยเลยที่บ้านมีอยู่นะแต่ไม่เก็บมาด้วยครับ เอาเดินไปเดินมาออกมาเจอทะเลเฉยครับ ใช่เปล่าทะเลเรืออ่างเก็บน้ำมาเนี่ยโคตรใหญ่เลย นึกว่าจะมีแค่บ่อน้ำเอ้าเดี๋ยวเดี๋ยว เดินจนหิวฮะตอนนี้ยังไม่เจอเบาะแสกับต้นไม้ใหม่นะครับ อันนี้ดื่มเฮ้ยดื่มได้โอเค เก็บด้วยครับ นี่เก็บด้วยเจอบ่อน้ำใหญ่ครับ นี่น่าจะเป็นติดทะเลนะผมว่า น่าจะลงไม่ได้แต่อาจจะตกปลาได้ปะ น่าสนใจนะครับ คือตอนนี้ใกล้จะมืดแล้วคือเบาะแสต้นไม้ใหม่ ยังไม่มีเลยครับเดินมาครึ่งแมปแล้วเนี่ย พักแถวไหนดีข้างบนนู้นน่าจะขึ้นไปไม่ได้ครับ สุดแมปแล้วตอนนี้นะครับข้างบนนู้นน่าเป็นภูเขา อาจจะมีทางขึ้นหรืออะไรก็ได้นะครับ แต่ผมว่าไม่น่าจะใช่ขี้เกียจหาทางขึ้น <laughs> โอ้เป็นอีกฝั่งนู้นก็จะเป็นภูเขาเหมือนกันนะครับ แต่แถบนี้ไม่มีอะไรเลย มันมีแต่พืชเดิมๆมันอาจจะมีแบบอยู่อีกฝั่งหนึ่งก็ได้นะครับฝั่งไอ้น้ำตกตรงนู้นนะครับอีกทางนึงอ่ะเดี๋ยวเราเหมือนเห็นเห็ด ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่เจอเลย มีแค่ต้นไม้ต้นนี้ ตอนนี้ของก็เกือบจะเต็ม อาหารมีแต่ไม่รู้ว่าน้องหมาเขาจะหิวข้าวไหมเนี่ยเขาจะทนอาหารได้เท่าไหร่ นี่ยังไม่หิวครับยังไม่หิวยังพอทนได้นะ โหเราออกจากบ้านไกลมากนะ เห็ดไปทำอาหารอีกโอเค พรุ่งนี้เราต้องเดินทางต่อนะครับ เห็ดมาทำอาหารเพิ่มครับ เห็ดใหม่ โอ้เห็ดตัวนี้เพิ่มเลือดด้วย กินแบบสดๆก็ได้นะครับหรือกินแบบสุกก็ได้ ได้หมดเลย ตอนนี้รู้สึกว่าใกล้จะมืดแล้วแหละนะครับ ต้องหาที่พักแล้ว เฮ้ยพักบริเวณน้ำมาดีสุดนะครับเราจะได้ดื่มน้ำที่นี่ด้วยนะ เฮ้ยนี่ใช่ป่ะใช่ป่ะ ไอ้ต้น ไม่ใช่อ่ะเป็นพืชใหม่อีกแล้วนะครับ เดี๋ยวผมตั้งเต็นท์ก่อนแล้วกัน ตั้งเต็นท์กับแคมป์ไฟทำอาหารด้วยเลยครับ ให้มาแคมป์ไฟนี้ตั้งได้เลยนะครับ โอ้อุ้ย คุกอุ้ยหม้อใส่ได้เลยครับ พร้อมทำอาหารครับอันนี้ใส่ไปเพิ่มเลือดคือตอนนี้เลือดผมมีไม่เยอะไม่ใช่ อันนี้ไว้ก่อนดีกว่า ทำอาหารธรรมดาอันนี้ก็เพิ่มเลือดอีก อันนี้เดี๋ยวนะ <laughs> จะใส่เยอะไปทำไมวะเนี่ยอันนี้เพิ่มเลือดโอเคใส่ไปเลยครับ ประมาณนี้รอครับเฮ้ยแต่ไฟมันไม่จำกัดเลยนี่ แล้วก็ไม่ต้องเอาไอ้ไม้สติ๊กใส่นะครับ อ้าวแล้วเก็บแบบง่ายๆด้วยครับ ยินโดอันก็ทำต่อครับ นี่ปรุงไปเก็บไปนี่มาครับ พืชชนิด แล้วมันไม่ใช่พืชที่เราตามหานะครับไอ้ตัวนั้นจะเป็น ชิคโคลี่อะไรนี่แหละนะครับแต่นี้ผมไม่เก็บไปด้วยนะครับ ไม่ได้ต้องการนะครับ ตกใจน้องหมามันเดิน โอเคหยิบมา ทำอีกเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยทำแล้วกันครับเอาอย่างนี้ไฟคงไม่ดับหรอกนะ ไงเจ้าจิ้งจอกน้อยเดี๋ยวใส่นี่ก่อน นี่ครับเต็นท์มันสามารถจะได้3 ครั้ง งั้นเราก็ เดี๋ยวมันตั้งได้ป่ะโอเคตั้งได้ครับตั้งได้ โอ้เช มีแค่นอนเหรอ ตอนนี้เต็นท์หายแล้วครับ มีแค่นอนแล้วคือประเด็น เดี๋ยวถ้าเราเดินไกลเราจะเห็นเต็นท์ปะ เฮ้ยตัวนี้หนาวตัวนี้หนาว <laughs> เฮ้ยออกนอกนี้ไม่ได้เลย โอเคนอนแล้วกันนะครับ15 วันถัดมาครับโอ้ยแล้วมันไม่มีที่เซฟด้วยนะ เอาอ๋อ อันนี้หมด โล ฮะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว แคมป์ไฟตั้งได้แคมป์ที่ <laughs> ครั้งเดียว เยดโด เลี้ยวคือเก็บไม่ได้ด้วยนะครับ <laughs> หายแล้ว กินอาหารหน่อยอันนี้เพิ่มอุณหภูมิเดี๋ยวไว้ก่อนนะเผื่อเรา เอ้าและแคมป์ไฟผม เก็บเต็นท์คืนนะครับ น่าเต็นท์ใช้ได้3 ครั้งนะครับแคมป์ไฟใช้ได้ครั้งเดียวแต่หม้อนี่ใช้ได้ตลอดเลย ไม่น่าละทำไมแคมป์ไฟมันถึง ไม่ดับนะครับ เอาละภารกิจเราก็ยังไปต่อได้อยู่นะเพราะอาหารตอนนี้คือผม ทำไว้2 อันก็น่าจะพอกินอยู่ แล้วก็เห็ดที่สามารถกินได้ก็มีครับอันนี้ต้องใช้กับข้าวอีก โอเคไม่เป็นไรครับ เฮ้ยนี่ครับเจอแล้วไอ้ต้นแคทเทล เอาละฮะไอ้ตัวนี้เนี่ยเราจะเอาไปทำเสื้อผ้าได้โอเคงั้นเก็บ เอาเห็ดอันไหนอันนี้กินได้ อาหารยังไม่ลดอาหารเพิ่มเลือด กินเห็ดกินอะไรดีกว่า กินอาหารแล้วกันครับโอเค เก็บมา นี่หูยกว่าจะได้ อันนี้อันหนึ่ง กว่าจะหาเจอนะครับอ๋อมันอยู่แถบนี้อ๋อ แถบลุ่มน้ำนะฮะ เอา เราเจอซากปรักหักพังแล้วครับ เมื่อกี้เดินผ่านก็เจออีกหนึ่งที่แล้วก็มาตรงนี้อีกหนึ่งที่แถมให้พวกนี้อยู่ใกล้บ้านเราด้วยนะครับ ไม่ใกล้ไม่ไกลเลย นะ เดี๋ยวไอ้ต้น แคททิวเอากินได้ด้วยนะไอ้ต้นนี้เอาไปทำอาหารได้ครับ <laughs> โคตรเจ๋ง เนื้อเอาไปทำแค่เสื้อได้นะครับ เอาแล้วมันมีแค่2ต้นแค่นี้อ่ะ มันต้องอยู่แถบนี้แหละนะครับแถบลุ่มน้ำ อ่าฮะ มี2ต้นโดโดเลยเมื่อกี้ ไม่มีอีกแล้วอะเฮ้ยตรงนี้ก็ตกปลาได้ครับ มีที่ตกปลาด้วย นี่อยู่ใกล้ๆไอ้ ป่าสนสีเหลืองเรานะครับ ตรงนี้น่ามาตกปลาแฮะ แล้ว <laughs> มีแค่2อัน ว่าเดินดูบริเวณแถวนี้น่าจะมีเยอะนะครับ เดินหาสักนิดหนึ่ง2ต้นไม่พอรู้สึกมันใช้เยอะอยู่นะ เอ้านี่ไงครับอีกต้นหนึ่ง ต้นที่ใช้ทำกระเป๋าครับ เดี๋ยวดูมันอยู่แถบนี้หมดเลย เก็บมา ชิโคลี่ครับชิโคลี่ต้นชิโคลี่ใช้ทำกระเป๋าครับ แล้วได้ต้นเดียวด้วย <laughs> ไอ้พวกไม้หายากนี่แบบ ฟาร์มยากจริงครับ มีไม่กี่ต้นนะ แล้วประเด็นคือ เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยน้องหมาเรา เฮ้ยหิวข้าวแล้วด้วยครับ no fish เดี๋ยวผมว่าอีกสักพักต้องกลับบ้าน แล้วอีกสักพัก เราอยู่ที่นี่ได้ไม่นาน นะครับ ไม่ได้เบ็ดตกปลาด้วยนะ <laughs> ช่องไม่พอใส่ขณะนี้ยังต้องเลือกของที่สำคัญไว้เลยครับแล้วก็ของที่ไม่จำเป็นทิ้งอ้าวนี่ไงเอ้าไม่ใช่ ตัวนี้ไม่ใช่ โอ้หายากจริงครับไอ้ต้นพวกนี้ ว่านะ ผมต้องทำไอ้เรือนกระจกแล้วครับไอ้กินเฮาอะนะครับแล้วเอาต้นพวกนี้ไปปลูก โอ้ยต้นนี้เพิ่มเลือดด้วยครับถ้าไปทำอาหารอันนี้เหมือนกันเพิ่มเลือดเพิ่มมา ว่าตอนพวกนี้ไปปลูกมันน่าจะปลูกได้อยู่นะครับถ้าปลูกแล้วเราก็ไม่ต้องเดินออกมาหางี้ไงใช่เอาแล้วเจอ ไอ้ซากปรักพังอีก อุ้ยบริเวณนี้มี3ที่เลยครับ เยโด แล้วอยู่ใกล้บ้านด้วยโอเคตอนนี้ใกล้จะมืดแล้วผมว่า ต้องกลับบ้านครับใช่ ต้องกลับบ้านไปดูไอ้เรือนกระจกดีกว่า คือตอนนี้ดอกไม้ได้แค่นี้ก็พอแล้วแหละนะครับ ผมอยากรู้เหมือนกันว่าไอ้ดอกไม้พวกนี้ที่เราเก็บอ่ะมันจะปลูกได้ไหมนะครับถ้าปลูกได้คือบอกเลย work ครับ ตายแน่ฮะตายแน่ นอนก่อนเลยตอนนี้ ไม่ใช่ว่าตื่นเช้ามาไอ้สุนัขจิ้งจอกเราตายนะ <laughs> ไม่เอานะฮะโอ้16 วันแล้วครับ เดี๋ยวจิ้งจอกกูโอเคยังอยู่ครับเดี๋ยวเอาอาหารให้น้องเขาก่อนเดี๋ยวตอนนี้ผมเก็บของก่อนเดี๋ยวแป๊บนึงจิ้งจอกน้อยแป๊บนึงเก็บของแป๊บฮะ ต้นดอกเวฟไอ้ตัวนี้เก็บไว้นี้แล้วกันเก็บ เดี๋ยวเราเอาอาหารให้น้องก่อน <laughs> ว่านั่นหิวจนไส้กิ่วหรือมั้ง นี่กี่อันกินกี่อันดี โอเคครับยังอยู่ได้ คือมันน่าอยู่ได้นานอยู่นะชิ้นหนึ่ง ยัดไป อาหารตอนนี้ไอ้นี่กินได้อยู่ครับเพิ่มเลือดแล้วก็เพิ่มอุณหภูมิด้วยอาหารนี้เป็น อาหารที่ผมทำไว้ตั้งแต่ตอนแรกๆครับไว้เดินทางแต่นี้ยังไม่ทำ ยังไม่กินใช่ กินนี่ของที่เราทำได้ก่อน โอเคซดไปแล้วก็เดี๋ยวมาดูเรื่องกระจกกันนะครับไอ้กาวผม ใช่ยางไม้มีแล้วก็ไอ้ รังผึ้งมีครับ มันต้องทำแล้วแหละนะครับผมอยากรู้เหมือนกันว่ามันจะปลูกอะไรได้ปะ ว่าไงน้องหมา กาว กิ่งไม้สีเอ้ยมีไหมเนี่ย กิ่งไม้ yellow herb 4 อัน มีอันเดียวอันนี้มีหนึ่ง นี่สอง โอเคต้องไปเก็บไอ้ต้น yellow herb <laughs> โหเรียกซานี่เลย เดี๋ยวพรุ่งนี้เห็นนี่เก็บไว้ก่อน เก็บไปครับอาหารนี้แหละไป yellow herb yellow herb แถวนี้ได้มีเยอะอยู่ครับ ไอเห็ดที่กินประจำไม่อยู่แล้ว จำได้นี่เห็ดมีพิษตัวเห็ดมีพิษนี่แหละไปทำอาหาร เอาแล้วเพิ่มอะไรโคตรเยอะแยะเลย เอาละครับเดี๋ยวเราจะทำกาวกันเลยดีกว่านะครับตอนนี้ทำอาหารไว้ก่อน ตอนนี้รออาหารมันก็จะหมดละ ครับมา เรือนกระจกเราต้องมาครับแล้วก็ มันใช้แค่ไม้แผงนะ ใช่ปะ กาวแล้วก็ไม้แผงแล้วก็ไอ้แผ่น เหล็กครับ Metal Press แผ่นเหล็ก3แผ่น รู้สึกจะใช้ลวดกับ ท่อนเหล็ก3แผ่นกระบอง6แล้วก็น็อต3กระบองเหล็ก6กระบอง ไม่มีกระบองเหล็กผมหาย อย่าโดนแล้วต้องเดินไปฟาร์มอีก เอ้ยเดี๋ยวนะ ไอตัวกระบองเหล็กมันขาดได้ปะ <laughs> ดูก่อนไม่มีครับ ต้องไปฟาร์มใช่ปะ โอเคเรายังพอมีที่ฟาร์มอยู่ ใกล้ๆบ้านแล้ว3ที่4ที่มา ขอบคุณสำหรับอาหาร สดโหลด โอ้การจะทำไอ้นี่เฉยนี้แบบยุ่งยากมากครับ สอยให้หมด นี่เจ้าลวดเราต้องการไอ้ เนี่ยไอ้ท่อนเหล็กครับนี้ได้แล้ว1ท่อน เอาไปทำ ตัวแผ่นเหล็กฮะ เฮ้ยเมล็ดอีก ไม่รู้ว่าจะเก็บ <laughs> ได้หมดไหมนะครับ รีบฟาร์มรีบกลับมาตอนนี้มันจะมืดแล้ว เหลือเวลาอีกไม่นาน มองเหล็กก่อน ไม้แผงเฮ้ยตัวนี้เหลือ2ช่องเก็บได้อยู่ครับ เฮ้ยน็อตกับตะปูฟาร์มก่อนฟาร์มไปครับ ไปไหนเฮ้ยเศษผ้าเฮ้ยเศษผ้าก็อยากได้นะ โอ้โหแล้วทิ้งอะไรอ่ะทิ้งอะไร ทิ้งเชือกละกันไอ้ไม้แพงดิ โอ้ไม้แพงก็สำคัญนะ แต่เศษผ้ามันสำคัญอยู่แล้วนะครับ ถึงจะไปทำแบนเนตได้ โอ้ยเมล็ดพืชเดี๋ยวค่อยมาเก็บละกันครับเดี๋ยวผมมาเก็บเดี๋ยวผมมาเก็บ เอาอะไรที่สำคัญก่อน เศษผ้าเมล็ดพืชอีกแล้วครับ ก็จะให้จริงนะตอนนี้ แต่เอาอะไรที่จำเป็นก่อน เฮ้ยเศษผ้า แล้วก็นี่ ตัวท่อนเหล็กครับ ลวด แล้วก็ เชือกเก็บไปเชือกเก็บ นี่เก็บมา ใครจะเบิร์ดโอ้ผมว่าน่าจะฟาร์มได้แค่ที่ตรงนี้แหละนะครับ บองเหล็กเฮ้ยเดี๋ยว มันใช้กี่อันน่ะ เดี๋ยวนะ <laughs> ถ้าไม่พอคือเช้าผมต้องมาฟาร์มใหม่ใช่ปะเอานี้เอาแล้ว ตอนนี้มี4อัน มันใช้ เท่าไหร่อ่ะ รู้สึกว่ามันจะใช้ ไอตัว แท่งเหล็ก6อันใช่ปะ2อันต่อ1เฮ้ยเดี๋ยวต้องการอีก2ต้องการอีก2จะทันไหมเนี่ยจะมืดละ โอเคยังไงผมก็ต้องกลับมาฟาร์มนะ <laughs> กลับมาฟาร์มก่อน เดี๋ยวของมันไม่พอครับ โอเค ปลดล็อกมา ตะปูหูแล้วเชือกได้อย่างเยอะ มีคนไปครับ เศษผ้ากับนี่เหรอ เฮ้ยท่อนเหล็กโอ้โหนึกว่าจะไม่เจอ สลิงอย่างเยอะ เป็นของที่ใช้อย่างบ่อยนะครับแต่หาอย่างยาก <laughs> เอา ไม่มีที่ใส่รถอีก โอเคซดอาหารแล้วตอนนี้ อาหารบอกเลยเอามาเยอะครับ อะไรที่ไม่จำเป็นไม่เอามาด้วยครับขนาดกระติกน้ำผมยังไม่ได้เอามาเลย <laughs> โอเคเก็บไปครับ อันนี้กล่องโอ้ยตะปู อันนี้กล่องนั้นเคลียร์ เศษผ้า คนกล่องนี้ครับ โอ้เชือกอย่างเยอะ <laughs> ไม่ค่อยได้ใช้เอ้ยเดี๋ยวเชือกได้ใช้สิ เชือก ใช้ทำเต็นท์นะครับใช้ทำเต็นท์กับไอ้ตัวแคมป์ไฟ ใช่หรือเปล่าไม่รู้แคมป์ไฟรู้สึกจะใช้ stick นะ โอเคตอนนี้มีแท่งเหล็กแล้วทั้งหมด8อันกลับที่บ้านนะครับ เอาละครับเข้าสู่วันที่18เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เรามาได้ครึ่งทางแล้วกับครึ่งเดือน <laughs> โอเค รู้สึกว่าน้องหมาเขาจะหิวแล้วนะ เนื้อชิ้นสุดท้ายแล้วนะ <laughs> ที่เหลือก็จะเดี๋ยวไปตกให้ครับเดี๋ยวไปตกให้โอเคเดี๋ยวตอนนี้มาดูของก่อน ใช้อะไรใช้ไอ้ท่อนเหล็ก แล้วก็ไอ้ลวดใช่ปะเฮ้ย น็อตสิ โอเคเดี๋ยวเก็บ ไม้ทิ้งก่อนครับ โอเคเราไปทำแผ่นเหล็กกัน แผ่นเหล็ก ใช่โอ้โหดีนะผมกลับไปฟาร์มมาพอดีครับ มันใช้2 ต่อ 1มันก็ใช้แพงเกินของยิ่งหายากด้วย โอเค แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นไม้แพงครับกับกลางไม้แพง28ไม้แพง28 28กาวเดี๋ยวกาวไปนี่ กาวไม้แพง28เหรอ นี่เอาหมดเลยครับ29ไปครับเรือนกระจกเรา มีอาหารด้วยเดี๋ยวเก็บก่อน <laughs> ทำค้างคืนไว้นะครับคงไม่เสียหรอกนะครับนี่มันยังอุ่นๆอยู่เลย เอาละของครบเคลียร์ โอ้โหเรือนกระจกอย่างสวยครับ เยโดสามารถปลูกได้ด้วยนะครับ อันนี้ซีด อินอ๋อใช่ไม่มีเมล็ดครับ เดี๋ยวนะ แล้วคือ ปลูกเห็ดไม่ได้หรอ เดี๋ยวผมไปเอาไอ้พืชพวกนี้ปลูกก่อนจะบอกนะมันต้องใช้เมล็ดอย่างเดียวอุ้ย ใช้เมล็ดอย่างเดียวครับ ไอ้เมล็ดที่เราเก็บได้อะ แล้วข้างบนอะ ข้างบนปลูกอะไรได้อะ เฮ้อ แล้วไอ้ต้นไม้ที่ผมเก็บมาแล้วครับ จะได้ถามจริง คือปลูกได้แค่พวกเมล็ดซีดที่ผมได้มาใช่ปะ แล้วดอกไม้ที่ผมต้องการต้องไปเก็บใช่ไหมเนี่ย เจ็ดโด เดี๋ยวเก็บพวกนี้ไว้ก่อน มีกี่อันมีทั้งหมด9ใช่ปะ อ้าวเต็ม <laughs> โอ้โหแล้วดอกไม้ที่ผมต้องการนะครับปลูกไม่ได้ด้วย อันนี้มันรู้สึกจะเป็นพวก ผักใช่ปะ เอานี้ปลูกยังเนี่ย สวิต อ๋อต้องการน้ำครับอุ้ย ได้4ต้นเลย1เมล็ด อันนี้ปลูกเมล็ดอะไรก็ได้หรอ หรือมันปลูกเรียงตามที่เราเก็บอยู่ตอนนี้ ช่างเถอะครับ อะไรก็ช่างปลูกไปก่อน เท่าไหร่8เหรอเอามาเกินป่ะเนี่ย อ่ะฮะพอพอดี <laughs> ใช้น้ำเหรอ น้ำต้องใช้กระติกน้ำใช่ปะ ได้ตัวกระติกน้ำมีน้ำปะเนี่ย โอเคยังมีน้ำอยู่ครับ ตัวนี้ซดอาหารด้วย แล้วก็ซดน้ำด้วยโอเค อ่ะโอ้เดี๋ยว <laughs> ใช่ดิมันมีต้องมีวัวรดน้ำด้วย <laughs> เจ้ากระติกน้ำมารดน้ำโคตรเทพอะฮะ ใช้น้ำกับตะปูแล้วก็ใช้มอส คือประเด็นตอนนี้คือผมก็นึกว่าจะทำไอ้นี่แล้วมัน จะสามารถปลูกไอ้พืชที่เราเก็บมาได้อะ แต่สรุปแล้วครับ ใน part นี้ก็ซึ่งก็ได้ทำโรงนี้ก็ ดีอยู่แหละนะ <laughs> แต่ ผมก็นึกว่ามันจะปลูกผักไอ้ปลูกพวกพืชที่เราไปเก็บมาได้ด้วยนะครับแต่มันปลูกได้แค่เมล็ดที่เราเก็บได้ ไม่รู้ว่า มันมีการอัปเกรดไหมไม่น่าจะมีนะครับ มีแค่นี้แหละ ประมาณนั้นนะ แล้วก็ ไอ้บูปินเหลือแค่เดียวนะครับที่ยังหาไม่เจอ <laughs> ไม่แน่อันอาจจะอยู่กับพี่หมี2ตัวนั้นก็ได้นะครับแต่ไม่รู้ว่าจะอยู่กับตัวไหนเท่านั้นแหละนะครับ แล้วก็กระเป๋าอ่ะมัน สูงสุดแค่16ช่องนะครับ มันต้องมีการตามหาบูปินหรือเปล่านะครับเสื้อด้วยนะครับ สูงสุด16ช่อง16ช่องก็เพิ่มมาแค่4เองนะครับ <laughs> มันไม่ต่างกับเท่าเดิมเลยนะครับ โอเคก็สำหรับ part นี้เดี๋ยวผมคงต้องขอลาเพียงนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามาต่อใน part หน้านะครับกับการตามหาพืชผักสมุนไพรเราต่อนะครับโอเค ก็ขอลาเพียงนี้แล้วกันนะขอบคุณทุกคนที่ติดตามมารับชมครับแล้วเจอกันใหม่ใน part หน้าครับสวัสดีครับ